นี่คือภาพบรรยากาศวันคริสต์มาสในอเมริกาที่ทุกท่านมีไว้ในหัวใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกว่าภาพเหล่านี้มันไม่มีอยู่จริง เช้าวันนี้เป็นวันที่ 25 ธันวาคม หรือว่าเป็นวันคริสต์มาสนั่นเอง ผมก็ออกมาจากโรงแรมนะฮะ เตรียมเข้าเมืองไปเที่ยววันคริสต์มาสครับ ผมขอเริ่มโดยการบอกไว้ก่อนนะฮะว่าถ้าใครดูวิดีโอนี้จบเนี่ย ตอนจบผมจะมีโบนัสแล้วก็มีรางวัลให้ครับ หลังจากที่เดินมาสักพักเนี่ย ทุกท่านสังเกตเห็นอะไรไหมฮะ ทำไมบรรยากาศมันเงียบเหงาจัง เดี๋ยววันนี้เราจะไปสืบกันครับว่าคริสต์มาสที่นี่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ มาถึงจุดหมายแรกของเรานะครับ เป็นร้านหนังสือที่ข้างในสวยงามมาก แต่ว่ามันปิดครับ ผมอยากเข้าร้านนี้มากครับ เพราะว่าเพดานเนี่ยมันสวยมาก แต่ว่าอดครับ ท่ามกลางบรรยากาศเมืองที่เงียบเหงา ก็ยังมีประกายไฟแห่งความครึกครื้น เป็นผู้คนมาต่อแถวยาวเหยียดคอยรับอาหารครับ และพวกเขาก็ออกมายืนกินแล้วก็พูดคุยกันอยู่ตรงลานนี้นะฮะ จริงๆผมควรจะเข้าไปจอยด้วยครับ แต่ว่า culture มันต่างกันเนี่ย ผมก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติมากครับสำหรับคนที่นี่แบบ การเข้าไปคุยกับคนแปลกหน้า แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบคุยนู่นนี่จุกจิก เรื่องปกติมากครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยชินครับ คลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะพยายามคุยกับคนให้มากขึ้นครับ ผมว่ามันจะน่าสนใจมาก นิยามการท่องเที่ยวใหม่ของผมที่ได้มาจากทริปนี้ก็คือ ถ้าไม่คุยกับคนท้องถิ่นถือว่ามาไม่ถึงนะฮะ และแล้วเราก็กลับมาที่ถนนที่เงียบเหงา แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะเดินไปที่ที่หนึ่งที่ Google มันบอกว่าเปิดนะฮะ จริงๆไอ้ร้านหนังสือเนี่ย Google มันก็บอกว่าเปิดครับ แต่ว่าผมโดนหลอก เดินมาสักพักก็เจอตึกตึกนี้ครับ ตึกที่สวยมากสำหรับผมนะฮะ ดู material ที่ใช้สร้างสิครับ เป็นหินกรวดเล็กๆผสมคอนกรีต มีความละเอียดยิบยับ แต่ว่าสร้างสูงขึ้นไปถึงจุดข้างบนนู่นเลยครับ อควาเรียมมันเปิดครับ ไปดูปลากันครับ ระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังครับว่าทำไมวันคริสต์มาสที่นี่มันเงียบเหลือเกิน เหมือนเป็นเมืองร้างอะครับ ก็คือเช้าวันนี้เนี่ย ผมขึ้น Uber มาในเมืองใช่ไหม แล้วก็คน Uber เนี่ยเขาเป็นคนปากีสถานฮะ เขาก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยเขาจะไปซื้อเค้กให้เพื่อนวันเกิดเพื่อนวันนี้ แต่ว่าทุกอย่างมันปิดหมดเลย ซื้อเค้กไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง คือคนที่ไม่ใช่คนท้องถิ่นที่เนี่ยครับ มาแล้วจะงงฮะว่าวันคริสต์มาสเนี่ยทำไมมันไม่มี อะไรให้ทำเลยต้องอยู่แต่บ้านนะ จริงๆอควาเรียมเนี้ยเนี่ยมันไม่ควรจะเปิดด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันเป็นสถานที่ tourist เยอะนะครับก็เลยเปิด แล้วคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนเอเชียหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับที่เข้ามาในวันนี้ นอกจากนี้นะครับที่อควาเรียมเนี้ยก็ยังมีดอกไม้ทะเลที่จับได้ฮะ ผมก็เลยลองจับดูบ้างครับแต่ว่าถือกล้องไปด้วยแล้วจับไปด้วยมือมันทะลุเข้าไปไกลเกิน <laughs> เพราะตาเราก็ดูอยู่ในกล้องใช่ไหม แต่มือมันทะลุเข้าไปไกลเกิน อันนี้มีเม่นทะเลนะฮะ มันแหลมๆมันต้องจับดีๆ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นโซนนกนะฮะเป็นนกต่างๆ ที่เป็น local ของ Seattle ที่นี่นะครับ มีไอเป็ดดำนี่นะฮะ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่เหมือนขนมันกันน้ำอะ แล้วก็มีไอปลาจุปะจุบนะฮะ เป็นคนช่างจุบครับ โอเคครับเรากลับมาเรื่องทำไมวันคริสต์มาสมันถึงเงียบเหงากันดีกว่านะฮะ ซึ่งเราก็ต้องย้อนไปในประวัติศาสตร์ครับว่า คริสต์มาสในอเมริกาเนี่ยมันเริ่มต้นกันเมื่อไหร่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคริสต์มาสเนี่ย celebrate มาตั้งแต่สมัยกรุงโรมแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นอเมริกายังไม่เป็นประเทศฮะ เราก็เลยต้องย้อนดูนะฮะว่าทำไม สังคมถึงได้ผลักดันจนเป็นวัน holiday ของชาติเมื่อประมาณ150ปีที่แล้วไปย้อนเวลากันครับ เรามาอยู่กันที่จอร์จวอชิงตันก่อนที่เขาจะเป็นประธานาธิบดีคนแรกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังทำสงครามอยู่กับฝั่งอังกฤษนะฮะ ซึ่งฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาก็มีพวกหลายหลายประเทศมากครับ มีทั้งเยอรมันทั้งเฮตินะครับ ซึ่งเขาก็เลยต้องคิดแผนนะครับว่าจะทำยังไงให้สู้กับเขาได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นวันคริสต์มาสครับ แล้วจอร์จเนี่ยเขาก็รู้ครับว่า เฮ้ยไอ้พวกเนี้ย มันกินเหล้ากันแน่วันคริสต์มาสเนี่ยแม่งฉลองกันตายห่าแน่ เราไปบุกแม่งดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่งไม่มีแรงสู้นะ แล้วก็ไอ้ค่ายเนี้ยแม่งมีแค่1,000คนเอง คนเรามีประมาณ 5,000 คน ชนะหมูหมูอ่ะแม่ง GG easy มากอ่ะ เขาก็เลยนำทัพไปเลยฮะ เดินทางไปครับ ระหว่างทางเนี่ยมันลำบากมากครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เตรียมเครื่องกันหนาวมาเยอะนะฮะ แล้วมันก็มีพายุหิมะครับ แต่ว่าเขาโชคดีครับ เพราะว่าพวกเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่า โอ้ย พายุแรงขนาดนี้แม่งไม่มีใครบ้ามาบุกเราหรอก ไอ้การ์ดคุมประตูเนี่ยมึงกลับมาหลบหนาวในข้างในดีกว่า พวกอเมริกาก็เลยชนะ battle ได้นะฮะ อย่างง่ายดาย ใช้เวลาเพียง 45 นาทีครับ เขาก็ยอมแพ้ฮะ โดยฝั่งอเมริกาเนี่ยมีคนบาดเจ็บแค่ 3 คนฮะ มันก็เกิดความเชื่อครับว่า โอ้ยพระเจ้ามันช่วยเราหน่วยนี่หว่า พระเจ้ามันส่งพายุหิมะมาทำให้ทหารเยอรมันมันกลับเข้าไปในบ้าน แล้วก็มีครับหลังจากที่เขาชนะเนี่ยเขาก็พากันกลับบ้านใช่ไหม แล้วเขาก็ไปเจอบ้าน หมอคนหนึ่งครับ หมอมันออกมาเดินบอกเฮ้ย มาทำอะไรกันแถวนี้ เขาก็เลยบอกโอ้ยมีคนบาดเจ็บอยู่3คนมันช่วยหน่อย มีคนคนหนึ่งโดนยิงที่เหนือหัวใจนะฮะ หมอเขาก็เลยเอานิ้วแหย่เข้าไปครับ <laughs> แหย่เข้าไปในแผลฮะ แล้วก็อุดรูครับ ไม่ให้เลือดมันไหลฮะ แล้วเขาก็ไม่ตายครับ ช่วยชีวิตเขาได้ครับ ซึ่งทหารคนนั้นน่ะ ตอนหลังกลับมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ 5 ของอเมริกาครับ หรือว่าเจมส์มอนโรนั่นเองครับ มันก็เลยมีความเชื่อแบบนี้ครับว่า โอ๊ยพระเจ้าช่วยไว้แล้ว พระเจ้าช่วยประธานาธิบดีคนที่ 5 ของเราไว้ นะ เราเรื่องเล่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็มีมาเรื่อยๆครับ จนมันก็เสริมสร้างเป็นความเชื่อในศาสนาคริสต์ของที่อเมริกาครับ เขาก็เลยมีการ เริ่ม celebrate คริสต์มาสกันมาเรื่อยๆ จนได้มาก่อตั้งเป็นวัน holiday แห่งชาติ ในปี 1870 นะฮะ หรือว่าประมาณ 150 ปีที่แล้วครับ ซึ่งศาสนาเนี่ยเขาก็มีอุดมการณ์อีกนะฮะ ก็คืออุดมการณ์ระบบครอบครัวครับ เขาก็เลยส่งเสริมให้วันคริสต์มาสเนี่ยทุกคนกลับไปอยู่กับครอบครัวครับ กลับไปฮะ ให้ความสำคัญกับครอบครัวครับ ไม่ต้องมาทำงาน นี่ก็เป็นเหตุผลครับว่าทำไม วันคริสต์มาสที่อเมริกาเนี่ย มันไม่มีคนออกมาทำงานเลยสักคนครับ แล้วก็ทุกที่ปิดหมดครับ โอเคครับ แล้วผมก็มาอยู่ที่เมืองเบลวิวนะฮะ เมืองนี้เป็นเมืองที่น่าอยู่มากครับ เป็นเทคโนโลยี hub นะฮะ มีบริษัทเกม แล้วก็บริษัทเกี่ยวกับ tech อยู่เยอะเหมือนกันครับ หลังจากที่มาเยี่ยมเมืองนี้เนี่ย ผมก็ตัดสินใจเลยครับว่าผมจะมาทำงานที่นี่ฮะ ไม่อยู่แล้ว LA ที่นี่ดีกว่าเยอะนะ เนี่ยครับ แล้วก็มี Headquarter แห่งแรกของ Microsoft อยู่นะฮะ ถ้าใครอยากมาที่นี่ก็มาได้นะครับ เดินเล่นชิวๆ แล้วคืนวันคริสต์มาสผมก็มาฉลองกับครอบครัวของลูกพี่ลูกน้องพ่อนะครับ แล้วก็เอาของขวัญมาให้กับเด็กๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คุยภาษาครอบครัวครับ สนุกดีฮะ ถือว่า Mission accomplished นะฮะสำหรับทริปนี้ สำหรับโบนัสของเราที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ก็คือร้านติ่มซำร้านนี้ครับ ชื่อร้านว่าโดโซนนะฮะ คนเยอะมาก อันนี้ผมกินวันที่ 24 นะฮะ วันที่มันยังเปิดอยู่ ผมสั่งเสี่ยวหลงเปาคุโรบุตะมากินครับ กินได้ไม่เยอะอะเพราะว่าผมกินข้าวมาแล้ว ก็เลยสั่งได้แค่อันเดียว จริงๆอยากสั่งเพิ่ม เนี่ยดูทั้งห้างมีคนแค่เนี้ย คือห้างที่นี่คนมันจะน้อยนะฮะ แต่ว่าคนเนี่ยมารวมกันอยู่ที่ร้านเดียวจริงๆ ตอนมาตอนแรกเนี่ยแถวมันยาวกว่านี้ด้วย ถ้าใครดูซีรีส์นี้มาตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยจะรู้ว่าทริปนี้เป็นทริป Escape Burnout ของผมนะฮะ ซึ่งผมคิดว่า Burnout มันหายแล้วครับ แล้วตอนนี้มีความฝันใหม่ด้วยครับ ซึ่งก็คือผมอยากให้ BNK กลับมาดังเหมือนเดิมครับ เปียงตวงปังตวงเปียวอ่ะเปียงตวงปังตวงเปียวอ่ะเปียงตวงเปียงตวงเปียวอ่ะเปียงตวงเปียงร้องมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดน copyright นะฮะ ก็ชมสภาพไปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมีโดดีดงนะครับอันนี้ มาถึงรางวัลอีกรางวัลหนึ่งนะครับ ถ้าใครดูซีรีส์ Seattle ของผมครบ 3 วิดีโอนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าตัวเองมีความเห็นยังไงกับซีรีส์นี้นะฮะสำหรับ 20 คนแรกนะครับ ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะฮะ พอผมมี sub ถึง 100,000 เมื่อไหร่นะครับ คุณจะได้รับรางวัลนะฮะ ซึ่งรางวัลเป็นอะไรยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าคงจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ถ้าคอมเมนต์ 20 คนแรกผมจะ add IG แล้วก็ชวนเข้า Discord ไว้นะครับ จะได้รู้ว่ามีใครบ้างที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ 20 คนแรก โอเคครับ ขอบคุณครับ